อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 9.3 นะคะ คณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 2 บทที่ 9 รูปเรขาคณิต เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 92 ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวงกลมและวงรีค่ะ โดยให้เราพิจารณารอยพับและเติมคำตอบค่ะ ถ้ารอยพับในรูปวงกลมนะคะ รอยพับที่เกิดขึ้นจะมีความยาวเท่ากันทั้งสองเส้นค่ะ แต่ถ้าเป็นวงรีนะคะ รอยพับที่เกิดขึ้นจะมีความยาวไม่เท่ากันค่ะ เรามาพิจารณากันก่อนเลยค่ะ รูปกอไก่นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ารอยพับในรูปกอไก่ มีขนาดที่เท่ากันนะคะ มีความยาวที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นกอไก่เนี่ยจัดอยู่ในรูปแบบของวงกลมค่ะ ข้อขอไข่ค่ะ รอยพับมีความยาวที่ไม่เท่ากันค่ะ ขอไข่เป็นวงรีค่ะ ต่อไปคอควายค่ะ ความยาวของรอยพับจะมีความยาวที่ไม่เท่ากันค่ะ เป็นวงรีค่ะ ต่อไปพิจารณาข้ององูค่ะ สังเกตความยาวของรอยพับนะคะ จะมีความยาวที่ไม่เท่ากันค่ะ เป็นวงรีค่ะ พิจารณาข้อจอจานค่ะ จะสังเกตว่ารอยพับมีความยาวที่เท่ากันนะคะ เป็นวงกลมค่ะ ต่อไปฉอฉิ่งค่ะ รอยพับมีความยาวที่เท่ากันนะคะ เป็นวงกลมค่ะ ต่อไปพิจารณาข้อชอช้างค่ะ รอยพับของวงกลมชอช้าง เท่ากันเป็นวงกลมค่ะ ต่อไปพิจารณาซอโซ่ค่ะ รอยพับยาวไม่เท่ากันเป็นวงรีค่ะ ต่อไปชอเชอค่ะ รอยพับยาวไม่เท่ากัน เป็นวงรีค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็จะมาเขียนกันค่ะว่าวงกลมมีรูปอะไรบ้างนะคะ ในแถวที่ 1 ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยข้อกอไก่ แถวที่ 2 จอจาน ชอชิง แถวที่ 3 ชอช้างค่ะ เราก็เติมลงไปเลยค่ะ กอไก่ จอจาน ชอชิง และชอช้างค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นวงรีหมดเลยนะคะ ก็คือได้แก่ ขอไข่ คอควาย งองู ซอโซ่ และชอเชอค่ะ ไปดูกันในหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้านี้นะคะเขาก็จะให้เราเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมและกาผิดในวงรีค่ะทีนี้เรามาดูวงกลมกันก่อนเลยค่ะ ในข้อที่ 1 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วงกลมมี 10 รูปค่ะ ต่อไปวงรีให้กาเครื่องหมายผิดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 วงรีมี 7 รูปค่ะ ต่อไปไปดูกันในข้อที่ 2 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็นวงกลมให้เรากาถูกวงรีให้กาผิดนะคะ มาดูวงกลมกันก่อนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 วงกลมมี 11 รูปค่ะ ต่อไปวงรีให้กาเครื่องหมายผิดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มีวงรีทั้งหมด 11 รูปนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดนี้เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ